สพม.น่านจัดกิจกรรม Symposium ส่องฮีตตามฮอยวิถีน่าน ผ่านซอฟท์พาวเวอร์ ส่งเสริมพหุปัญญาพัฒนาทักษะอาชีพอย่างยั่งยืน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขับเคลื่อนโครงการภายใต้วิสัยทัศน์ องค์กรคุณภาพ ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมสู่การศึกษาแห่งอนาคตอย่างมีความสุข สนองนโยบายของนายกรัฐมนตรี ด้านการส่งเสริมเวทีการแสดงถึงซอฟต์พาวเวอร์เตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้โรงเรียน จัดระบบนิเวศการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน บนฐานพหุปัญญา ให้ผู้เรียนได้แสดงศักยภาพความสามารถพิเศษอย่างมีความสุข โดยจัดให้มีเวทีในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นำเสนอผลงานที่เป็นแบบอย่างที่ดี และสนับสนุนให้โรงเรียนได้นำเสนอผลงาน นิทรรศการ การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ตามหลักสูตรพื้นที่วิถีน่าน โดยโรงเรียนนำเสนอผลลัพธ์ที่เกิดกับผู้เรียนบนฐานพหุปัญญาผ่านซอฟต์พาวเวอร์วิถีน่าน ห้า ด้านได้แก่ หนึ่ง อาหาร Food สอง ภาพยนตร์และวิดีทัศน์ ฟิล์ม สาม การออกแบบแฟชั่น Fashion สี่ ศิลปะการป้องกันตัว Fighting ห้า เทศกาลประเพณี Festival นอกจากนี้ยังมีการแสดงด้านดนตรีไทย ดนตรีสากล นาฏศิลป์ ศิลปะการแสดง และการแสดงความสามารถด้านภาษาของนักเรียน โดยมีกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง มอบนโยบายเรียนดีมีความสุข และอบรมการบริหารจัดการที่ส่งเสริมพหุปัญญาแก่ผู้อำนวยการสถานศึกษาในสังกัด พร้อมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน สอง ศึกษาแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์เมืองน่านกับมัคคุเทศก์น้อย สาม พิธีเปิดกิจกรรม Symposium ส่องฮีตตามฮอยวิถีน่าน ผ่านซอฟต์พาวเวอร์ ส่งเสริมพหุปัญญาพัฒนาทักษะอาชีพอย่างยั่งยืน สี่ นำเสนอนิทรรศการ Symposium ส่องฮีตตามฮอยวิถีน่านผ่านซอฟต์พาวเวอร์ กิจกรรมทั้งหมดนี้ถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการร่วมกันพัฒนาการศึกษาให้กับลูกหลานชาวเมืองน่าน ส่งเสริมศักยภาพพหุปัญญาและทักษะอาชีพ ส่งเสริมการสร้างรายได้ระหว่างเรียนอย่างมีความสุข ส่งเสริมการทำงานร่วมกับเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน อาทิ กลุ่มโรงเรียนสหวิทยาเขต เครือข่ายภาครัฐและเอกชน อีกทั้งยังส่งเสริมการท่องเที่ยวของเมืองน่านอีกด้วย